สวัสดีค่ะทุกคนกับช่องเมง MYDIEW วันนี้เรามา reaction กับเธอซึ่งวันนี้เราจะ reaction กับน้องเยนาแสนจนคนสวยจ้า วันนี้น้องกลับมาในภาพลักษณ์ที่สดใสอีกเช่นเคย จากรอบที่เป็นโซโล่ครั้งแรกกับเพลง Smiley ก็แบบมีความแบบน่ารักน่ารักแต่เป็นความน่ารักที่ผสมความเป็นป๊อปแล้วก็ความร็อกเข้าด้วยกัน ถ้าพูดถึง feel แบบป๊อปร็อกเงี้ยก็จะนึกถึงแบบ feel แบบแอลวินอะไรเงี้ยก็จะแบบว่ามีความป๊อปป๊อปร็อกร็อกอะไรอย่างงี้แต่ของเยนาจะเป็นป๊อปร็อกที่ผสมผสานความเป็นเกาหลีเข้าไปด้วย ก็ feel เพลงก็จะไม่ร็อกจ๋าแต่มีความแบบเป็นป๊อปร็อกเวอร์ชันแบบสบายๆฟังแบบเบาๆง่ายๆอะไรอย่างนี้ แล้วครั้งนี้น้องกลับมากับเพลง Smartphone ซึ่งถ้าใครได้ดูภาพ teaser ต่างๆ ก็จะรู้ว่าการ comeback ครั้งนี้ก็เล่นกับความแบบเกมเกมมีความแบบมีสีสันฉูดฉาดประหนึ่งเหมือนน้องเล่นเกมอยู่อะไรอย่างนี้ แต่รอบนี้ก็จะแบบมีอิงความแบบเขาเรียกว่าย้อนยุคเบาๆ ภาพที่เป็นแบบพิกเซลอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีไอคอนโมจิหรือโทรศัพท์ต่างๆ ที่แบบว่าเวอร์ชันย้อนยุคอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นก็เราคิดว่าเพลง Smartphone น่าจะมีกิมมิคความแบบว่าทะลุมิติจักรวาลอะไรอย่างนี้หรือเปล่า หรือว่าจะเป็นการสานต่อจากครั้งที่แล้วที่ Smiley มีการแบบแปลงร่างมาแบบว่าปราบปีศาจอะไรอย่างนี้ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเรามาฟังเพลงแบบเพลง Smartphone กันเถอะมาดูดีกว่าค่ะ มาเลย ชอบอันนี้มาก เหมือนแบบเซเลอร์มูนอะเหมือนการ์ตูนแบบแปลงร่าง ชอบตรงนี้โลโก้นี้มาก มา อ่ะ
터져내는 플래시
อ๋อ
메시지
เฮ้ยเปิดมากลิ่นอายเพลงคล้ายๆมี feel แบบว่า Smiley ด้วยนะ อ๋อครั้งนี้ก็เป็นแบบว่าป๊อปร็อกเหมือนกัน
Complicated
นี่ฟังครั้งแรกฟังครั้งแรกนะจ๊ะแต่แบบ ไม่รู้ จังหวะเพลงสามารถร้องได้อ่ะ อุ้ยแต่จีเจียวนี้น่ารักมาก โอ้ยทรงผมเรานี้ก็น่ารัก จังหวะเขาเรียกว่าเพลงนี้รอบนี้เหมือนแบบ เรื่อยๆมีความเรื่อยๆแต่จีจีรอบนี้น่ารักมาก เป็นเด็กติดเกมเหรอรอบนี้ลูก อ๋อเหมือนในเกมที่เป็น item อ่ะ อ๋อมีการแปลงร่างแปลงร่างแปลงร่างหน่อย ชุดก็คือแบบว่าออกแบบแบบเก๋นะ มีแบบว่าใส่กิมมิกเยอะมาก ชุดนี้เก่งแมนมากลูก กำลังคิดว่าท่อนเมื่อกี้เหมือนแบบว่า เหมือนให้เรา pause แล้วก็ move จากตรงนั้นไปในทำอย่างอื่นใช่ปะ ไม่เหลือเพลงนี้จะเกี่ยวกับประมาณแบบว่าอย่าเล่นแต่มือถืออย่างนี้หรือเปล่า รู้สึกว่าตอนนี้ท่อนกิมมิกอาจจะยังแบบว่ายังไม่หลอนหูเท่าไหร่นะเท่าที่ฟังมารู้สึกว่าจังหวะเพลงมีความเรื่อยๆ แต่สดใส อย่าบอกเลยมีคนมาปั๊มพลังอีกอะลูก
세상이 나를 외면했다니 참 웃겨
ขายพลังเยนาพาวเวอร์ น้องเย็น อ๋อมีขยายร่างใหญ่แล้วไปสู้กับตัวตนจบด้วย อุ้ยความจริงฉันชอบ เขาเรียกว่า CG อ่ะคนที่ costume ในรอบนี้มากเลยอ่ะ คือรอบแล้วชอบไปมาเยอะแล้วนะรอบนี้รู้สึกว่าทุกอย่างกิมมิคใส่มาเยอะมาก อ่ะจับมือกันเหรอลูก
여기 여기 붙어라 스마트폰
สมาร์ทโฟนโอ้ยน่ารักมันแบบน่ารักมากทุกคนจบแล้วก็เพลงสมาร์ทโฟนบอกมาว่ารอบนี้เพลงมีความเรื่อยๆรู้สึกว่าสำหรับเราตอนรอบเนี้ยที่ฟังรอบแรกเนี่ยอาจยังรู้สึกว่ายังไม่มีท่อนไหนที่แอบแบบว่าจุบจุบจิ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 บเหมือนจดจำได้เหมือนตอนแบบว่า Smiley อย่างเงี้ย Smiley คือตอน hook มันมีแบบ Smile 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 คือมันจะมีความแบบหลอนหูเลยอย่างเงี้ยแต่น้องเยนารอบนี้อาจจะต้องไปฟังซ้ำก่อนเพราะว่าเมื่อกี้รู้สึกจังหวะเพลงมีความสดใสเรื่อยๆเป็นป๊อปเธอรอบนี้มีความเป็นป๊อปมีความเป็นร็อกรู้สึกว่าป๊อปร็อกรอบนี้เหมือนเบากว่ารอบที่แล้วไหมถ้าเรารู้สึกในความรู้สึกส่วนตัวรู้สึกว่ารอบนี้ป๊อปร็อกไม่ได้หนักเท่ารอบที่แล้วจริงๆรอบแรกก็ไม่ได้หนักมากนะแต่เหมือนรอบนี้มันจะแบบความเบาลงไปหน่อยแล้วจังหวะเพลงรู้สึกว่ามีความเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่พอรู้สึกว่ามาดูประกอบ MV ที่ยานาเล่นอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันมีความเพลินๆน่ะดูไปก็มีความน่ารักมีความรู้กับเรื่องราวของเยนาว่าเล่นเกมต่างอุปสรรคต่างๆอะไรอย่างเงี้ยก็มีความรู้สึกมีการต่อสู้เบาๆเหมือนตอนอันแรกเลยที่เป็นแบบซูเปอร์ฮีโร่แต่รอบนี้เป็นแบบว่าจำลองเป็นแบบสมาร์ทโฟนอะไรอย่างงี้แต่เราไม่แน่ใจในเรื่องของ MV จะกล่าวถึงประมาณแบบว่าให้ทุกคน pause แล้วก็ move ไปทำอย่างอื่นบ้างหรือเปล่าเพราะว่าเมื่อกี้เท่าที่ฟังศัพท์ภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยก็ตีความประมาณแบบนั้นนะแต่นี่ก็ยังไม่ได้อ่านความหมายเพลงแบบเวอร์ชันแปลไทยว่าเพลงนี้ความหมายว่าอะไรคงไปดูต่อหลังจากที่ reaction เสร็จแล้วอะไรอย่างงี้แต่สิ่งที่ขาดได้ในการดู reaction ครั้งนี้เรารู้สึกว่าสิ่งที่อยากชื่นชมจริงๆของเพลงนี้หรือตั้งแต่ครั้งแล้วเลยตั้งแต่โซโล่เนี่ยเรารู้สึกชอบคนที่เป็นแบบฝั่ง prop costume การแต่งหน้าต่างๆคือดีดีมากคือรู้สึกว่าทุกอย่างลงตัวอยู่น้องเยนาคือมีความน่ารักและกิมมิคพ็อปต่างๆที่ใส่มามันจะมีความแบบ มีความเป็นแบบ J-pop ไปหน่อยแต่เป็นแบบว่ารู้สึกว่ามันก็มีความเป็นเกาหลีคืออะไรที่มันเยอะๆอย่างเงี้ยเราจะคิดถึงแบบพวกฮาราจูกุมีความน่ารักน่ารักใช่ปะแล้วพอมาบวกกับเยนาคือมันเข้ากันแล้วดูแบบน่ารักแล้วเมื่อกี้คือดูแบบอยากจะจดแบบถ้าสมมติงานปีใหม่ปลายปีมีแบบว่าต้องแต่งคอสเพลย์หรือต้องแต่งแบบชุดต่างๆอะไรเงี้ยแอบอยากแต่งแบบเยนาอยากยื่นแบบอย่างนี้หรือไปหาแบบนี้มาใส่คือมันมีความแบบกิมมิกน่ารักมากๆอะไรอย่างงี้และยิ่งพ็อปที่แบบว่าอุปกรณ์ประกอบฉากอย่างตอนที่เป็นกระสุนยิงเงี้ยก็เป็นเหมือนขนมขนมหลุดออกมารู้สึกว่ามันมีความเป็นการ์ตูนน่ะมันดูน่ารักอะไรอย่างงี้ดูอย่างงี้คือแบบมีความแบบเรื่อยๆอะไรอย่างงี้และสำหรับน้องเยนาเองรู้สึกว่าก็เป็นสิ่งที่ดีงามมากเสียงเอยอะไรเอยรู้สึกว่าแบบ ดีใจอีกแล้วแม่ฟังแม่ก็ปลื้มเธอรอบนี้เดี๋ยวแม่ขออนุญาตไปฟังซ้ำเยอะๆเยอะๆแล้วเดี๋ยวแม่จะมาอวยหนูต่อแน่นอนเพราะว่าแค่เนี้ยนี่ขนาดแบบว่ายังไม่ลงลึกขนาดฟังเพลงซ้ำๆนะอวยขนาดนี้เพราะว่าเยนามีความน่ารักและว่าร้องต่างๆอ่ะน้องมีเสน่ห์ของความแบบยิ้มแย้มคือดูไปแล้วก็มีความสุขอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นก็ฝากเพลง SMARTPHONE เพลงใหม่ของน้องเยนาด้วยกรุณาฟังรอบเดียวไม่ได้นะคะต้องฟังซ้ำ2 3 4 5 6 7 8 9 10 100 ครั้งก็ได้ไปช่วยปั่นเพลงนี้ให้เยนาเดี๋ยวแม่ก็ได้ปั่นเหมือนกันเพราะว่าแม่จะคิดว่าแม่ต้องไปเก็บรายละเอียดต่างๆเพลงนี้ต่อเพราะว่าฉันเป็นคนหนึ่งที่ฟังเพลงเกาหลีเนี่ยรอบแรกบางทีบางเพลงเนี้ยอาจจะยังแบบไม่ get อาจจะยังรู้สึกยังรู้สึกงงงงอยู่พอฟังซ้ำนั้นแหละม่วนสนุกเฉยเพราะฉะนั้นก็แม่ขออนุญาตว่าหลังจากจบคลิปนี้ไปดูคลิปเยนาต่อไปฟังเพลงเยนาต่อแล้วเวอร์ชัน stage ต่อที่แบบว่ารายการโชว์ที่น้องไปแบบ showcase วันนี้อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวแม่ตามดูต่อเธอแต่ยังไงก็วันนี้ทุกคนฝากเพลงใหม่เยนาเข้า YouTube search เลยเยนาเพลง SMARTPHONE เพลงใหม่รับรองว่ามีความป๊อปร็อกเกาหลีน่ารักเรื่อยๆแน่นอนแต่ทุกคนสิ่งที่ทุกคนจะเห็นใน MV แน่นอนคือความสดใสของน้องเยนา costume ต่างๆที่เป็นเอกลักษณ์เพราะฉะนั้นก็ฝากน้องเยนาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่ตามชมช่องเราเธอเราคลิปหน้าจะ reaction เพลงอะไรหรือพาเพลงอะไรนั้นก็อย่าลืมติดตามช่อง Make MYDIEW เธอฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยตอนนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
여기 여기 붙어라. Smile boy.